สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมช่อง Thai History นะครับ ท่านผู้ชมครับ Gripen C/D ของไทยมีภารกิจคือป้องกันน่านน้ำทางทะเล ซึ่งก็จะมีอาวุธที่ไว้สำหรับต่อต้านเรือผิวน้ำ นั่นก็คือ RBS 15F นะครับ RBS 15F เป็นอาวุธปล่อยพื้นสู่พื้น พื้นสู่อากาศ และอากาศสู่พื้น ต่อต้านเรือผิวน้ำระยะไกลที่พัฒนามาจาก MK3 โดยบริษัทซาบจากประเทศสวีเดน RBS 15 เป็นหนึ่งในอาวุธปราบเรือรบที่เก่าแก่อีกรุ่นหนึ่งของยุโรป ผลิตโดยบริษัทซาบของประเทศสวีเดน ซึ่งเป็นอาวุธปล่อยนำวิถีโจมตีเรือ ยิงจากเรือรบ หรือยิงจากชายฝั่ง หรือยิงจากเครื่องบินรบก็ได้เช่นกัน จัดเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่มีประสิทธิภาพสูงมากในโลก RBS 15 นั้น พัฒนามาเพื่อทดแทน RBO 8A กับ RB04E ที่พัฒนาหลังโซเวียตในช่วงทศวรรษที่ 1960 เพื่อติดตั้งกับอากาศยานขับไล่รุ่นใหม่ของสวีเดนอย่าง J37 Viggen และ JAS 39 Gripen ของกองทัพอากาศสวีเดน โดยสวีเดนได้ร่วมพัฒนาระบบอาวุธโจมตีเรือที่มีชื่อเสียงอย่างเพนกวิน Mark 2 RB12 Hellfire AGM 114B RB17 ในช่วงคริสตศักราช 1991 ถึง 1992 RBS 15 เตรียมพัฒนาหลังจากการระงับแผนพัฒนา RB08A โดยการลงนามในปี 1997 และปี 1979 ก็เริ่มทำการผลิต โดยก่อนหน้านี้อเมริกาและฝรั่งเศสเสนอให้เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาฮาพูนและเอ็กโซเซตามลำดับ แต่สวีเดนยังคงพัฒนา RBS 15 ต่อไป โดยในเดือนกรกฎาคมปี 1981 จึงเริ่มทำการทดสอบยิง พอถึงปี 1985 ทลของสวีเดนจึงสั่ง RBS 15 Mark 1 เข้าประจำการ โดย RBS 15 นั้นมีมิติดังนี้คือ มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 50 เซนติเมตร ความยาว 4.35 เมตร น้ำหนักรวม 780 กิโลกรัม หัวระเบิดแรงสูงเจาะเกราะ 250 กิโลกรัม ใช้เครื่องยนต์เทอร์โบเจ็ต TRI 60-1-007 แรงขับ 370 กิโลกรัม ความเร็ว 0.9 มัค ความเร็วเมื่อใช้บูสเตอร์จากท่อยิง 0.7 มัค ระยะยิงไกล 70 กิโลเมตร รุ่นนี้ใช้ยิงทางอากาศระยะยิงประมาณ 150 กิโลเมตร RBS 15F Mark 1 ติดตั้งกับอากาศยาน J37 Viggen ในปี 1989 RBS Mark 1 นั้น มีระบบค้นหาเป้าหมายทางอิเล็กทรอนิกส์แบบ 9GR 400 เรดาร์ KU แบนด์ความถี่ 0.2 ถึง 1 ไมโครเซก ระบบอำนวยการรบแบบ 9LV 200 เรดาร์มีมุมกวาดทางราบ 30 องศา ทางสูง 15 องศา ในปี 1991 ซาบกำหนดโครงการอัปเกรด RBS 15 ภายใต้ชื่อ TSA แผนการอัปเกรดเทอร์นาเพื่อให้อาวุธปล่อยสามารถลิงก์เชื่อมต่อแก้ไขข้อมูลเป้าหมาย ระบบหัวค้นหาอินฟราเรด กล้องทีวี และระบบเรดาร์แสดงภาพเป้าหมายที่ค้นเจอ อัปเกรดปี 1993 จาก Mark 1 เป็น Mark 2 โดยรุ่นยิงจากเรือรบ RBS 15M Mark 2 และทำการอัปเกรด Mark 1 เป็น Mark 2 ทั้งหมด ในปี 1994 ถึง 1997 ติดตั้งเรดาร์ดิจิตอล FMWC แยกค้นหาและประมวลผลที่จับได้ด้วยการรวมสิ่งที่เรดาร์พบเข้าด้วยกัน เช่น ฉากหลังของเรือรบที่จอดชายฝั่ง เพื่อการโจมตีเป้าหมายที่แม่นยำ มีน้ำหนักเพิ่มขึ้นเป็น 800 กิโลกรัม สามารถเลี้ยวหัก 90 องศา ด้วยความเร็วสูง ทนแรง G ได้ถึง 8G ระยะยิง 150 กิโลเมตร ในปี 1995 จึงมีแผนอัปเกรดเป็นรุ่น Mark 3 และลงนามพัฒนาระหว่างซาบสวีเดนกับ DLL BGT แห่งเยอรมนีในปี 1999 เพื่อทำการอัปเกรดและผลิต Mark 3 ซึ่งใช้เชื้อเพลิง GP10 ระยะยิง 200 กิโลเมตร โคจรต่ำเข้าหาเป้าหมายที่มีความสูงเหนือระดับน้ำทะเล 2 เมตร สามารถกำหนดจุดเลี้ยวเข้าตีเป้าหมายได้ ดัดแปลงช่องรับอากาศเข้าให้มีการสะท้อนเรดาร์ต่ำ ตรวจจับจากข้าศึกได้ยาก ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ ระบบเดินอากาศ GPS INS สำหรับโจมตีเป้าหมายชายฝั่ง บริษัท DLL BTG Deep Night ได้รับสัญญาณจากทร.ในการติดตั้ง RBS 15M Mark 3 กับเรือคอร์เวตชั้น K130 ของเยอรมัน ในวันที่ 22 กันยา ปี 2005 น้ำหนักจรวดจะลดลงเหลือ 630 กิโลกรัม ไม่รวมบูสเตอร์ ปล่อยความร้อนหรือรังสีอินฟราเรดน้อยมาก ยากต่อการตรวจจับด้วยเซ็นเซอร์ความร้อน อายุการใช้งาน 30 ปี นอกจากนั้น RBS 15 Mark 3 ยังเลือกติดตั้งระบบค้นหาและนำทางเป้าหมายแบบเรดาร์และหัวค้นหาอินฟราเรด เพื่อใช้งานคู่กันในการโจมตีเป้าหมายให้แม่นยำมากขึ้น โดยหัวรบมีน้ำหนักลดลงเหลือ 200 กิโลกรัม สำหรับกองทัพอากาศไทยนั้นได้จัดหา RBS 15F มาติดตั้งอากาศยานแบบบข.20 ก ยาส39 Gripen เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการโจมตีทางทะเล